สวัสดีค่ะวันนี้พบกับครูนันนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการปิดโฆษณาที่มันขึ้นมาเนี่ยกวนใจเราตลอดเวลาเราเปิดอินเทอร์เน็ตปุ๊บก็จะมีข้อความเตือนอยู่ตรงนี้นะคะ บางทีเป็นแอปที่ไม่พึงประสงค์นะคะ หรือ โฆษณาที่มันกวนใจเราเราไม่อยากให้มันโชว์ขึ้นมานะคะ มีขั้นตอนวิธีการปิดง่ายๆนะคะ ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ ไวรัสนะคะ เป็นฟีเจอร์ของ Windows 10 นะคะ ที่เขา ทำขึ้นมาเพื่อสนับสนุนให้แอปสามารถที่จะโฆษณา มีข้อมูลข่าวสารหรืออะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะให้กับเรานะคะ แต่บางทีท่าน ไม่อยากรับทราบข้อมูลเหล่านี้นะคะ มันกวนใจหรือมีคลิปต่างๆที่ไม่พึงประสงค์เวลาเราทำงานเนี่ย เราก็สามารถปิดได้นะคะเรามาดูว่าวิธีการปิดโฆษณานี้อย่างไรนะคะ เวลาท่าน จะดูว่ามันชื่ออะไรนะคะ ให้เอาเมาส์ไปคลิกดู อันนี้แค่เบื้องต้นง่ายๆเนาะ ท่านจะเห็นว่า มันจะมีชื่อนะคะว่า notification เนี่ยนะคะ เป็นชื่อของฟีเจอร์เขา เพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปตั้งค่าหรือเราจะ ไปทำอะไรเกี่ยวกับตัวเขาเนี่ยนะคะ เราก็ต้องรู้จักชื่อเขาก่อน เราจะไปปิดเขาเราก็ต้องรู้จักชื่อเขาก่อนนะคะทีนี้จากนั้นให้ไปที่ ไป search หาว่า ศูนย์กลางเขาอยู่ตรงไหนนะคะกองอำนวยการเขาอยู่ตรงไหนเอง เราก็จะไปปิดเขาอย่างเงี้ยนะคะ ท่านก็ไปที่ search นะคะ แว่นขยาย แต่ถ้าท่านไม่เห็นนะคะ ให้มาที่รูปหน้าต่างแล้วก็คลิกขวานะคะ อันนี้ของคุณครูมันจะมีตรงนี้นะ เราสามารถคลิกแล้วก็ search หา ซอฟต์แวร์ต่างๆที่เราต้องการ หรือ ข้อมูลต่างๆที่เราต้องการที่อยู่ในเครื่องเราได้เลยตรงนี้นะคะ แต่ถ้าท่านไม่เห็นนะคะ ให้คลิกขวานะคะ คลิกขวาแล้วเลื่อนมาที่คำว่า search นะคะ อันเดียวกันนะคะ ของครูมีนะครูก็คลิกเลยนะคะ เมื่อกี้ชื่อว่าอะไรนะ Naughty Naughty N O notification and action setting นะคะ เราจะไปตั้งค่านะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็คลิก เขาเข้ามาแล้วนะคะ เนี่ยชื่อของเขานะคะ ตรงนี้คือ on on ก็คือเปิดใช้งานอยู่นะคะ นี่แหละค่ะ ตรงนี้แหละค่ะที่ มันจะมี เป็นฟีเจอร์ของเขาที่เขาจะขึ้นโฆษณาต่างๆมาให้เรา เราก็ เลื่อนมาปิด off แค่นี้เองค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วโฆษณาพวกนี้นะคะ ก็จะไม่โชว์ขึ้นมาให้เราเห็นอีกนะคะ ทีนี้ หรือบางคนบอกว่า อยากดูโฆษณา บ้างอะไรนี้ไม่ได้ปิดหมดนะคะ มีขั้นตอนนะคะ ก็คืออันนี้คือปิดหมดนะ ปิดหมดเลยเนี่ย ท่านสามารถดูว่า เอ๊ะ เขาจะโฆษณาอะไรให้เนี่ย สิ่งที่เขาจะส่งมาให้เราดูมีอะไรบ้างเนี่ย เกี่ยวกับอะไรบ้างเนี่ยนะคะ ถ้าเราปิดหมดเนี่ย เกิด มี action อะไรเกิดขึ้นกับสิ่งเหล่านี้เราก็จะไม่เห็นแล้วนะคะ เพราะเราปิดหมดแล้ว แต่ถ้าท่านต้องการเลือกเป็นกรณีกรณีไป อย่างเช่นต้องการให้โชว์อยู่บ้างอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวกับ Render Sound เงี้ย หรือบางตัวเงี้ยท่านก็ เลื่อนมานะคะ เลื่อนมาเปิด แล้วปิดเฉพาะบางตัวนะคะ เช่นเนี่ยไม่เอาของโคมก็ปิดนะคะไม่ให้เขาส่งโฆษณาเกี่ยวกับเวลาเราเปิด เบราว์เซอร์โคมอะไรเงี้ยนะคะ ก็ไม่อยากรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับโคมก็ปิดเงี้ยนะคะ เนี่ยนะคะอันนี้เลื่อนปิดเป็นบางตัว โอเคเนาะแต่ถ้าต้องการปิดหมดก็คลิกนี้เลย เสร็จแล้วก็ออก เรียบร้อยนะคะ นะคะ ก็จะมีไม่มีข้อความเกิดขึ้น นะเขาก็จะบอกว่า off เนี่ย เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายไหม การปิดโฆษณากวนใจนะคะ ง่ายมากๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ ดูจนจบคลิปนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับท่านนะคะ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้กับท่านและท่านอื่นๆนะคะ ก็ ขอให้ท่าน ช่วยแชร์นะคะ และช่วย ส่งกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้กับคุณนันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ